หลานมีคนหนึ่งลูกมีคนหนึ่งอยู่ที่บ้าน หลานเรียน ลูกก็ทำงานปั๊ม ทุกคนมันก็ป่วยเหมือนกันนะ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ไปซื้อยารักษา โรคปวด
นางดีใจคำแปงนะครับ ครับถ้าอายุ69ปีถ้ามีบัญชีรายชื่อในเนี่ย เดือนตุลาเนี่ยผมจะปรับเป็น70ปี
นายนัน คำบุญเรือง เพียงนี้เนาะ
สาขาใหม่จะย้ายไปอยู่ทางใดเป็นสาขา
มันแยกสาขาอย่างนี้เนาะ
สาขา